ทันข่าวชาวใต้ข่าวแรกมาเลยที่จังหวัดพังงาครับร่วมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวบริการจากภาครัฐออกหน่วยบริการประชาชนในพื้นที่อำเภอตะกั่วป่าครับ โดยนายเอกรัฐลีเส้นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับเป็นประธานเปิดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและโครงการจังหวัดเคลื่อนที่เพื่อนำบริการด้านสาธารณสุขและบริการจากหน่วยงานภาครัฐนะครับให้บริการประชาชนโดยไม่คิดมูลค่าณโรงเรียนบ้านน้ำเค็มหมู่ซ่งบ้านน้ำเค็มตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาโดยมีนางสาวนิราชาบัณฑิตชาติรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับนายชวนนท์อิ่มอาบนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพังงาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการรับจังหวัดรับอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแพทย์พยาบาลสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสมาชิกแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพังงาและก็เจ้าหน้าที่นะครับร่วมกิจกรรมและก็คอยให้บริการประชาชนครับ
พร้อมกันนี้ค่ะยังมีการมอบทุนมอบทุนนะคะจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวนห้าทุนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงามอบเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนจำนวนยี่สิบรายของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพังงามอบยาชุดพระราชทานให้กับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสมอบถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ยากไร้จำนวนเจ็ดสิบรายซึ่งหน่วยแพทย์พอสวค่ะก็ได้ให้บริการตรวจรักษาแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลโดยไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับหน่วยงานต่างๆก็ได้มีการออกบูธและค่ะบริการตอบปัญหาให้ความรู้ให้คำปรึกษาแล้วก็แจกเอกสารแผนพับสำหรับผู้ที่เข้าเยี่ยมชมค่ะ
ครับสำหรับการลงพื้นที่ครั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้รับฟังปัญหาจากผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่นะครับเพื่อรับทราบความต้องการและปัญหาที่ต้องการให้แก้ไขเช่นว่าปัญหาปากร่องน้ำบ้านน้ำเค็มตื้นขึ้นนะครับทำให้การสัญจรทางน้ำมีปัญหาปัญหาอุปสรรคต่อการระบายน้ำลงสู่เลในช่วงหน้าฝนนะครับการขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้งและกับไฟส่องสว่างถนนและก็ไม่มีช่องทางกลับรถนะครับก็ทำให้มีการขับย้อนท่อนก็เป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง นอกบ้านนอกหน้ายังไม่มีท่าเทียบเรือด้วยนะครับได้รับความเดือดร้อนนะครับจากน้ำทะเลกัดเซาะชายขว้างเป็นระยะทางประมาณห้าร้อยเมตรซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบแล้วนะครับแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการในการแก้ไขปัญหาและก็ติดตามผลต่อไปครับแล้วก็ผู้ว่าเองก็ไปเยี่ยมนะครับผู้ที่ด้อยโอกาสด้วยครับ
อืม ค่ะ